สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนธันวาคมของคุณแล้วค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองนะคะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อน แล้วก็จะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ไปดูกันว่าคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมานะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมา คนโสด มีไพ่ Hangman นะ มี Hangman มี Justice มีไพ่ Queen ถ้วย มีไพ่7เหรียญ หน้าไพ่บางท่านสถานการณ์ คุณมีของที่อยากได้อะคุณมีสิ่งที่อยากได้ แต่คุณติดขัดเรื่องเกี่ยวกับ เอกสารสัญญา เรื่องเกี่ยวกับตัวบทกฎหมาย เรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ บางท่านติดเพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์ ต้องเคลียร์ ต้องปิด ต้องให้จบก่อน ถึงจะสามารถทำได้ 2 บางท่านติดเพราะว่าคุณติดคอนแทคบางเรื่องอยู่จริงๆ หรือถ้าไม่ได้คุณเป็นคนติดก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนติด มันเลยทำให้ตอนนี้คุณยังโสดอยู่ชาวราศีสิงห์ มันเป็นลักษณะแบบนั้น คุณอยากได้บ้านนี่ หลังเล็กๆก็เอา จากสิ่งที่เห็นน่ะ มีความรู้สึกว่าหลังย่อมๆก็ได้ มีสวนหน่อยนึง มันแฮปปี้ละ ย่อมๆของคุณมันก็โอเคอะจากที่เห็นนะ ไหนดูซิ จะมีใครเข้ามาไหมชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ขอหน่อยค่ะ จะมีใครเข้ามาไหม มีไพ่8เหรียญ มี8เหรียญแมจิเชียน <coughs> วิดีนะ คุณจะได้คนที่แบบ เด็กดาบ9เหรียญ คุณจะได้คนที่ค่อนข้างตรงสเปคเข้ามาหาคุณนะ จริงๆแล้วอะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันตรงสเปคคุณมากกว่านั้นน่ะ มันก็คือเรื่องของการเงิน <laughs> อันนี้ดี พี่มีความรู้สึกว่ามันจะมีเข้ามา2อย่าง ซึ่งคุณน่ะเลือกที่จะเอาเงินมากกว่าเอาคนที่จะเข้ามา พี่มีความรู้สึกแบบนั้น คุณเลือกได้อะแล้วคุณเลือกเงิน คุณเลือกงาน แล้วคุณเลือกปล่อยตัวเองแบบไม่เป็นไรฉันโสดต่อ ฉันขอรวยจบ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ไหนดูซิ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Judgment มีไพ่3เหรียญเนาะ Judgment 3เหรียญ6เหรียญแล้วก็ไพ่ Hierophant คนเก่าเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ เรียกว่าเกี่ยวข้องกันเป็นเหมือนคนที่ support ดูแลกัน ใน friend zone ในพื้นที่ปลอดภัยตรงนั้นจะดีกว่านะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะไหนดูซิแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเอ๊ะเขากลับมาแล้วนี่ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไร ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไรขอไพ่หน่อยนะคะ ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไรโอ้กลับมาก็เป็น5เหรียญ5เหรียญเด็กเหรียญ เดท ไพ่ไนท์ถือดาบ ไม่คุณก็เขาเนี่ยเป็นคน support กันเนี่ยเพราะจากหน้าไพ่หนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นคน support คุณอ่ะมันคือคุณเป็นคน support เขาและพอถ้าเขากลับมาพี่มีความรู้สึกมันจะทำให้เงินคุณน้อยอ่ะ มันทำให้คุณลำบากแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องจบอยู่ดีเพราะว่าคนคนนี้ดูแลตัวเองไม่ได้ชาวราศีสิงห์คุณต้องเป็นคนดูแลเขา เขาดูแลคุณไม่ได้ ทำยังไงถึงได้เจอคนใหม่ไม่เอาคนเก่าเนี่ย คนใหม่ที่แบบตรงสเปค10เหรียญ10เหรียญ7ถ้วย The Fool King ถ้วยเหมือนแบบต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ <coughs> คุณต้องไปมูเตรู <laughs> คุณต้องไปมูเตรูนะคุณต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแบบขอสเปคเลยแบบว่า ขอใครคนหนึ่งที่เราต้องการแบบนี้ ใจดีด้วยโอบอ้อมอารีให้ความช่วยเหลือได้ที่สำคัญ เปย์ด้วยมีฐานะด้วยให้ครอบครัวที่อบอุ่นได้ ครอบครัวที่ดีๆความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆอะไรเงี้ยแต่ให้ไปอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานะ โดยการที่เหมือนแบบ ให้ตั้งเป้ากับตัวเองอะว่าไม่เอาคนเก่าละไม่เอาพลังงานแย่ๆไม่เอาความสัมพันธ์ที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าจมอยู่กับที่อะไรเงี้ย ไปมูเอาไปมูเอากองนี้ให้ไปมูเอา ไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีดีกว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ไปกันค่ะ คนมีคู่กรณีจะเป็นอย่างไรไปดูกัน ค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะฮะแรนดอมคลิปนี้นะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะฮะ ขอไพ่หน่อยนะคะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขานะคะเป็นยังไงขอไพ่หน่อยนะคะ High Priest มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เปิดเผยไม่ได้ รู้กันอยู่2คนหรือเปล่าความสัมพันธ์เนี้ย นะคะที่เห็นขึ้นมาชัดๆมันก็คือมีเรื่องของความอึดอัดเนาะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ย บางท่านเนี่ยได้รับการเปย์ด้วยนะ ถ้าได้รับการดูแลก็ดูแลอย่างดีอยากได้อะไรเขาก็ให้อะไรเงี้ยมีคนให้มีคน support น่ะ8ไม้ คาดหวังว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะ มีแนวโน้มในการพัฒนาได้ แต่ในเวลานี้ นอกจาก มันจะเป็นความรักที่เป็นความลับแล้ว มันก็ยัง <coughs> เห็นถึงความไม่แน่นอน ด้วยนะคะ เวลาช่วงที่พี่เมย์อัดคลิป 12 ราศีเนี่ยนะ เป็นช่วงที่เสียงไปมากๆ ไปไหนก็ไม่รู้ <coughs> 5 ดาบ มีภาวะการพอคุยจะพูดจะคุยกันน่ะ บางทีไม่หวานใส่กันหรอก ทะเลาะกันซะเยอะ มีอีโก้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการให้จริงๆด้วยนะ เหมือนคุณเป็นคนเปย์เขา เขาเป็นคนเปย์คุณนะ บางท่านไม่ได้เปย์กันได้ด้วยเงินนะ แต่มันเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มักจะหยิบยื่น สิ่งต่างๆให้กันอยู่เสมอๆ อะไรเงี้ย ซื้อขนมให้ ซื้อของให้ หรือนี้ก็ได้นะ The Magician อีกคนนะตรงใจ แต่อีกคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่สเปค มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีตัวกลางบางอย่างที่เชื่อมกันไว้ด้วยคำว่าให้ มันเป็นลักษณะแบบนั้น แต่เขาทำให้คุณ หงุดหงิดนะ เพราะมีความรู้สึกว่าอะไรอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้อย่างใจเลยอะ ความรู้สึกที่มีต่อกันและกันเป็นยังไง ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง ขอไพ่หน่อย แต่ชัดๆพี่มีความรู้สึกว่าหน้าไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ย คุณไปหาหมอดูเพราะคนคนนี้ บ่อย ขอไพ่หน่อยสิ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ The Fool 5 เหรียญ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มี The Fool มี5เหรียญ มีเด็กเหรียญ โอ้3ดาว เขาทำให้คุณรู้จักคำว่าอกหักสินะ The Chariot มันไม่ใช่แค่คำว่าอกหักอย่างเดียวนะ บางท่านรู้สึกแบบ มี Chariot มี The Moon บางคนคุณรู้สึกว่าทำไมต้องไปชอบคนนี้ด้วยวะ ทำไมต้องไปจีบคนนี้ด้วยวะ อะไรเงี้ย มีภาวะโทษตัวเอง บางคนมีความรู้สึกทำไมตอนนั้นฉันไม่เจียมวะ อะไรแบบเนี้ย เพราะที่พี่พูดขึ้นมา พี่มีจากที่พี่เห็นพี่มีความรู้สึกว่าบางคนมีความรู้สึกว่าฐานะเรากับเขามันต่างกันเยอะ บางคนรู้สึกอย่างนั้น น่าสงสารจังเลยไพ่เซตนี้ของใครเนาะ กอดๆนะคะ ราศีกรกฎราศีมีนขึ้นมาด้วย เขารู้สึกไงกับคุณอะ หนึ่งเหรียญ กองนี้ถูกหวยบ่อยไหม <laughs> หนึ่งเหรียญเดท ราศีพิจิกได้นะ อย่าบิน อย่าบิน มีไพ่หนึ่งถ้วย ดูสิ มีไพ่ The World ไพ่ค่อนข้างชัดอะ เหมือนแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ มี7ดาบด้วย <laughs> มี7ดาบแล้วก็มีไพ่3ถ้วย ไม่อยากอ่าน third party เลยจริงๆ แต่บางท่านเป็น third นะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากสิ่งที่เห็นนะ พี่มีความรู้สึกว่าโอเค ปัจจุบันสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรกันละ มันปลิดปลิว มันหลุดลอย มันเหมือนคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วเพราะว่าหน้าไพ่ระหว่างเขามันก็หมายถึงความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วเหมือนกัน นะคะ แต่ว่า point มันคือพอคุณมองย้อนหันหลังกลับมา คุณมีความรู้สึก อกหักเสียใจ บางท่านรู้สึกเหมือนฟีลประมาณด้อยค่าตัวเองว่าฉันไปจีบคนคนนี้ได้ยังไง ทำไมเราไม่ดูตัวเองว่าเรากับเขามันไม่เหมาะสม เรากับเขามันต่างกันขนาดไหนอะไรเงี้ย อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้นนะคะ เรื่องของความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เรื่องของภายนอกหรอก ไปซะทั้งหมด จริงๆมันก็ดีลกันมาจาก ความรู้สึกภายในนั่นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาคุณคิดถึงความรักความสัมพันธ์นี้ที่ไรคุณมักจะเศร้า แล้วก็ เหงาเหงา มีความวิตกกังวลบลูบลูบ่อยๆ ความสัมพันธ์ไม่สดชื่นบ่อยๆ เมื่อไรที่คุณได้คิดถึงนะ เมื่อไรที่คุณได้คิดถึง ทั้งๆที่จริงๆอ่ะ คุณหลุดรอดมาแล้วนะ คุณหลุดรอดจากความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นมาแล้วนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณทางเขาก็มีความรู้สึกรู้อยู่แล้วเหมือนกันว่า 1 ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ หรือ 2 ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้ง stage ที่มันจะอยู่แล้วมัน work คือการหยุดอยู่ที่การเป็นเพื่อน ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดีกับคุณ เขาก็รู้สึกดีกับคุณ มีความรู้สึกที่ดีให้คุณ มันเป็นเหมือนแบบคุณทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาได้รับความรักแบบจริงใจอย่างเต็มที่จากคุณ ในช่วงระยะเวลาสั้น ในช่วงระยะเวลาสั้น แต่เขาก็แอบมีความรู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่นะ ปัจจุบันคุณมีความลับกับคนคนนี้นะ คุณไม่ได้บอกเขาอะอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย เขาก็เหมือน ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกลึกๆภายในใจไม่โอเคกับเขา แต่ตัวเขายังนึกถึงวันดีๆของคุณ คุณนึกถึงวันแย่ๆกับเขา แต่เขานึกถึงวันดีๆที่มีกับคุณนะ ดูซิว่าแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ดูซิ <coughs> ทำไมขึ้น Devil ขึ้น Devil ขึ้น Attention ขึ้นไพ่ High Priest ขึ้นไพ่ Justice นะคะ หน้าไพ่เนี่ย มันเหมือนถ้าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหน ถ้ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องอ่ะ เขาก็อยากให้มันอยู่ในพื้นที่หลบในเหมือนเดิม บางท่านมันไม่ถูกต้องจริงๆนะ บางท่านมันไม่ถูกต้อง ถ้าคุณรู้ตัวว่าอยู่ในโซนที่ไม่ถูกต้อง เราคาดหวังว่าเขาจะเอาออกมาให้ถูกต้องอ่ะ เขาไม่ทำนะ เขาไม่ทำนะ ถึงแม้มันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่จริงๆอ่ะ แต่เขาไม่ทำนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้รู้ไว้นิดนึงนะคะว่า เอ้ย นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สุขภาพดี แล้วถ้าเรารอให้เขาเป็นคนตัดสินใจ ให้เขาคิดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ย ในสิ่งที่เรียกว่าให้เกียรติแล้วกัน ยาก สำหรับความสัมพันธ์นี้นะ เขาคุยกับคนอื่นไหม พี่พูดตรงๆว่าในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่คิดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ พี่เป็นทนายให้เราอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ถูก ถ้าถูกเอารัดเอาเปรียบพี่ไม่อ่านเชียร์อยู่แล้วนะ เขาคุยกับคนอื่นไหม ไพ่ Emperor Emperor 5ไม้ เด็กถ้วย 6ถ้วย ก็มีอยู่ มีคนในชีวิตของเขานะคะ มีคนในชีวิตของเขา แล้วก็มีคนเก่าๆในชีวิตของเขาด้วย ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆ มันคือคนที่เรียกว่าอายุน้อยกว่า มีคนเข้ามาหยิบยื่น ให้ ซึ่งถ้าคุณคือคนที่ทำงานที่เดียวกับเขาอะไรเงี้ย มีวงสังคมใกล้เคียงกับเขา คุณไปสืบถามจากคนรอบตัวเขาได้ คุณจะรู้ เขาเม้ามอยกันอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์นั้นใกล้ระหว่างคุณกับเขาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอไพ่หน่อย ไพ่ Strength ไพ่ Queen ถือถ้วยค่ะ ราศีสิงห์ขึ้นมาเอง The Sun Magician เหมือนเป็นไพ่ของคนที่ยืนหยัดด้วยตัวเองนะ คุณไม่ได้โชคดีในเรื่องความรักในระยะเวลาใกล้นี้หรอก ความรักคุณก็ยังเก็บไว้ แต่คุณจะโชคดีในเรื่องงานเรื่องเงิน อะไรที่คุณทำไว้เนี่ย เจ้านายจะเห็นนะคะ คนรอบตัวจะเห็นแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ มันเป็นไปในทิศทางนั้น แต่ในโหมดของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในโหมดของความรักความสัมพันธ์เนี่ย สักวันหนึ่งคุณจะได้คนที่คุณสามารถควบคุมดูแล control ได้ แต่ในเวลานี้ขอให้มีสติและคุณจะสามารถผ่านพ้นอะไรหลายอย่างไปได้นะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นี่ไง ไพ่ขึ้น transformation สำหรับไพ่แนะนำนะคะ transformation นะคะ หรือการเปลี่ยนผ่านนะคะ ทุกการเปลี่ยนผ่านคือจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งเพื่อนำไปสู่สิ่งใหม่ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ความกล้าหาญและความพยายาม ดังผีเสื้อที่งดงามต้องยอมลอกคราบ ออกจากรังดักแด้ที่เคยให้ความอบอุ่นปลอดภัย ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่กล้าตอนไหน ตอนนี้คุณกล้าเถอะไพ่ดีมาก คุณเคยผ่านมาแล้ว แล้วคุณหลุดมาแล้ว อย่าเอาความผิดหวังจากคนคนหนึ่งมาทับถมตัวเองแล้วบอกว่าฉันไม่ดีพอ ฉันผิดอย่างนั้น ฉันผิดอย่างนี้ บางทีความรักมันก็ไม่มีเหตุผลนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดือนธันวาคมนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ